ใครบอกว่าเกมนี้เป็นเกมน่ารักวะเนี่ย <laughs> ดูอินสอดิ เกมน่ารักจริงเหรอ
Nope.
นี่คืออะไรขีดเส้นตามมันใช่ปะ นะ อืม ไปอันนี้มันยังไม่มีอะไรใช่ไหม ถ้าเราไม่ขีดตามมันนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะปล่อยให้มันโดนนะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโดนแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย ต้องลองแล้วไป <laughs> ไม่ใช่แล้วกูว่ามันไม่ใช่เกมสำหรับเด็กแล้ว อู้ดูดิ มาล้อมรอบอะ เลือดมันติดตุกตุ้มอยู่เลย อะไรคือเล่นสองด่านแล้วมันปลดล็อกด่านยี่สิบกว่าเลยวะ จัดมาดิ จะรู้เรื่องไหมเนี่ยข้ามมาด่านยี่สิบห้าเนี่ย ไหนเป็นไงวะ มันมีสปริงด้วยสปริงคืออะไรอะอ่ะ ไหนดูดิ อ๋อคือโดนสปริงแล้วกลับหลัง แล้วมันก็กลับไปโดนนี่อีกรอบนึง <laughs> จบละมึงเดินอย่างเงี้ยน่ะ ไปเองลงไปข้างล่างเลยได้ปะแบบแบบที่เองไม่ต้องชน เฮ้ย รถไฟข้ามไปแดกกันน่ะ เกมสำหรับเด็กจริงป่าวะ เอ้าเฮียมันหล่นไปอีกแล้ว เฮ้ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้อันนี้น่าจะได้ปะ ย้อนกลับมา อือหือ เกมสำหรับเด็กจริงๆเหรอวะเนี่ย นักบินยานอวกาศวะ ไหนขอดูหน่อยดิ โอเค ว่าใส่สวิตช์ฟึบ อืมอุกกาบาตไปชน แล้วก็เรียบร้อย เฮ้ยแต่มันเล่นไม่ยากนะมันเข้าใจง่ายๆเลยเนี่ย อือหือ คือแบบถ้ามันเจอด่านยากๆมากๆอะผมว่ามันต้องตายอีกหลายชีวิตเลย ไปเอาเส้นยึดไว้ เส้นมึงแข็งแรงจังวะ เส้นมึงทำมาจากอะไรเนี่ยไวเบเนียมเปล่า มึงแบบแข็งแรงกัดจัดเลยเนี่ย ไปเองต้องโดนทับแล้วพึ่งน้อย
Nope.
<laughs> แข็งแรงจังวะ รอมันลงข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราวาดเส้นทับไปเลยเออ เอ้ยมันนิ่งเลยว่ะ อืมมันนี่เหรอ แต่หาอะไรมาดามไว้ข้างบนดีกว่า <laughs> เฮ้ยมึงไม่ดามไว้สองอันวะ นี่อ่ะ <laughs> เดินชนเลยอ่ะ แข็งแรงแบบไหนวะเนี่ย เราต้องวาดแบบมีจินตนาการเว้ยนี่เป็นคนกำลังแบบวิดพื้นอยู่ <laughs> ก็คิดว่าเป็นคนวิดพื้นแล้วกันนี่เป็นไง โหมาเดินบนหลังแล้วก็ขึ้นไปหาจรวด เท่เกิน มีลมพัดข้างล่างครับมันมีหนาม เดี๋ยวเราหาวัดอะไรทับหนามมาก่อนดีกว่าน่าจะปลอดภัยสุดละ นี่ก็เดินข้ามไป <laughs> มาจิ้มฟันเหรอ เฮ้ย เออ ดูดิหัวร้อนแล้วเนี่ย อืม อ้าวโดด อ๋อ คือมาหาน้ำดับ ดับร้อนมางั้นเถอะ ไปด่านต่อไป โอ้แต่เป็นพึ่งเลยเหรอ
<laughs> Yeah, boy.
ลอมใกล้กันก่อน นี่ก็ว่าทับไป เฮ้ย ไปเจาะตากูอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่ขังไว้เลย เรียบร้อยแล้ว อืม เป็นไง ฉากการตายเกมนี้แม่งเอาสุดเลยนะ สามดาวด้วยเป็นไง อือหือ ลูกตุ้มยักษ์เลยเหรอ ผมจะพยายามเก็บสามดาวแล้วกัน แบบให้มันแบบดูแบบท้าทายหน่อย ว่าปกติมันจะง่ายไป นี่ อ๋อ คือมันไม่ได้อยู่นิ่ง อ่ะ ล้อมไว้ อะไร คือห้ามโดนผิวมันแล้วด้วยเหรอ อ่ะ ล้อมไว้แบบนี้ ทั้งสามดาวอยู่นะ อืม เป็นไง ไม่น่ามีอะไรยากแล้วปะรอบเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ มึง มึงจะบอกว่ามึงสะดุดน้ำแล้วหัวแตกตายเหรอ
Oh my god, dude, that party was so. Oh, I almost just kicked that rock. I'm not gonna.
เฮ้ย อ่ะ วาด วาดทับน้ำไปเลยแล้วกัน ก็ไม่คิดว่ามึงจะสะดุดน้ำจริงๆนั่นน่ะ โห เป็นไรลื่นนะ ลื่นน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช้ชีวิตมาได้ไงวะมึงเนี่ย อันนี้ข้างบนมีสายไฟ ก็วาดตรงๆไปแล้วกัน เป็นไง balance ด้วย โอ้โห อัจฉริยะไอ้ชัดเนี่ย อันนี้ไม่หนามอยู่ตรงกลางเหรอ ก็ง่ายๆป่ะ แค่วาดทับหนามไปเลยอ่ะ อืม เออ กูขอโทษได้ปะล่ะ กูไม่รู้ว่ามึงกระโดดไม่ได้อะ โอ้โห อ่ะ ทับสะพานไปเลย อะไรคือการไปเดินใต้สะพานมันอ่ะ อืม ลงน้ำอีกรอบนึงละ ไป ด่านสามเจ็ดละ นี่อะไรเนี่ย โอ้ ขายปากกาอย่างนี้เลยเหรอ ไป ไอ้หนูวิ่ง เฮ้ย ด่านนี้ง่าย มีแค่น้ำมึงเดียวเนี่ย ไป ด่านต่อไป มันจะหวดหลังกูเลี้ยวเหรอ อ่ะ กันไว้ ดีที่เส้นมันไม่ได้ทะลุมาตัวเราเนี่ย ถ้าเส้นมันทะลุมาโดนเรานะ โอ้โห ไม่อยากคิดภาพเลยนะ กลายเป็นการ์ตูนสยองขวัญเลย อืม ด่านนี้ง่ายๆป่ะ แค่เดินไปชนสปริงอ่ะ โห เฮ้ย จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปขึ้นสูงอีกหน่อย โอ้โห เชื่ออะไรเดินมาติดคือ ไป ฐานละ โอ้โห อันนี้คือสวิตช์อะไรอ่ะ ต้องกดพร้อมกันสามปุ่มเลยป่ะ เฮ้ย มันยากไปเปล่า กดพร้อมกันสามอันน่ะ โอ้โห อันนี้อันกลางไม่ติดใช่ป่ะ นี่ ไป คำนวณมาแล้ว ปึ๊บ สองปุ่ม สองปุ่มแรกติดอันกลางไม่ถึง ต้องกะองศาดีๆเลยนะ อ่ะ แล้วทำไมปุ่มกลางไม่ติดอ่ะ เอา อืม อืม เดี๋ยว ปุ่มกลางมันคืออันแรกป่ะ งั้นมันก็ห้ามกดปุ่มกลางอะดิ ต้องกดอันไหน อันแรกกับอันสองเหรอ อ่ะ ลองอันสามอันเดียวดิ เฮ้ย โอ้โห เสียค่าโง่อย่างนาน น้องหัวร้อนมาอีกแล้ว มาพร้อมกับลูกลูกกิ้งของเขาเนี่ย ลูกตุ้มแม่งมีหนามด้วย อ่ะ แค่นี้ก็น่าชิวแล้วมั้งเนี่ย กันได้ปะ โอ้โห น้องหัวร้อนเราได้น้ำแล้ว แต่ตอนนี้คนเล่นก็เริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย ไป อันนี้ เดี๋ยวรอพึ่งเข้าเหลี่ยมก่อน ฟึบ ไป สปีดรัน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ว่าที่ชิดเลยคันนี้ อ่ะ อืม เป็นไง easy หืม ลูกตุ้มข้างบนจะแกว่งมา อ่ะ <laughs> เฮ้ย ถามจริง กูวาดเล่นๆผ่านเฉยเลยเหรอ โอ้โห มากระดวงว่ะรอบเนี้ย อันนี้ อันนี้มีแค่น้ำปะ ก็วาดแบบเนี้ย วาดลากขึ้นมาได้เลย เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ คือต้องกดปุ่มค้างไว้ใช่ไหม เดี๋ยวเราวาดเส้นทับปุ่มไปเลยได้ปะ อ่ะ ไม่ได้อะ ถ้าถ้าวาด ถ้าวาดอย่างนั้นมัน มันก็ผ่านแต่มันจะได้สองดาวอะ เนี่ย เห็นปะ มันผ่านไปแต่เราอยากได้สามดาวอะ ต้องทำยังไงมันถึงจะได้สามดาวอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปรีรีรี มันมีปุ่มกับมีน้ำอะ ไม่ได้อะ วาดเส้นทับปุ่มก่อนแล้วเราวาดเพิ่มไม่ได้อะ มันต้องวาดเส้นเดียวเลยเหรอ ตอนนี้ผมวาดอีกเส้นอะ มันมันวาดไม่ได้เว้ย อ่ะ แล้วเราวาดเส้นเล็กแค่เนี้ย เนี่ยมันก็สะดุดน้ำเว้ยแล้วมันจะผ่านยังไงวะ ถ้าถ้ามันจะเอาสามดาว
Two thousand years later.
โอ้โหคือเราต้องวาดเส้นขวาก่อนเว้ยแล้วเราถึงย้ายไปเส้นซ้ายได้อะ มันไม่ให้เราวาดเส้นซ้ายก่อนโอ้โหดูเกมมันกวนตีนเราอะ อืมอุกกาบาตเหรอ อ่ะ <laughs> มีสองปุ่มอะทำไมปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาล่ะเออแค่นั้นแหละ โถเมื่อกี้ลองลองเชิญไปปุ่มซ้าย เป็นไง อืมลูกตุ้มหล่นทับเหรออ่ะ เฮ้ยดาบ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  มึงมึงไม่คิดจะเหลือซากศพหน่อยเลยเหรอ มึงมึงเละกายมึงโจ๊กเกินอ่ะ เฮ้ยเอามาตั้งใจว่าก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยแบบมันแข็งแกร่งจังวะ ยอมเลยเนี่ย